วันศุกร์มีความสุขด้วยการกินนะทุกคนทักทายกันกับครัวคุณ Somboon Ann Family จ้ะทุกคน มื้อนี้กินอะไรนะ
วันนี้กินสุกี้ยากิ ครับ สวัสดีครับทุกคน
สวัสดีสุสกอนสบายไหมสบายดี
สวัสดีครับทุกคน
พอกลับมาแล้วเดี๋ยวจ้ะทุกคนโอเค วันนี้กินสุกี้ยากิตามที่บอกจ้ะลูกชิ้นหมูแม่ทำเองกระเทียมพริกเนาะทุกคน อันอย่างดอกอันนี้
อันนี้เป็น
ปลาหมึกทอด
ปลาหมึกทอด
เอาเหรอ แล้วก็หมูหมักแม่เนาะแล้วก็
ลูกชิ้นปลา
มีไข่ด้วย
มีไข่ด้วย
หมูมีอีกหนึ่งจานตรงนู้นแล้วก็มีเส้นตรงนู้นโอ้เส้นอยู่ไกลแท้ผักอยู่ตรงนี้จ้ะทุกคนนี่ผักอยู่ตรงนี้เด้อ โอเค น้ำจิ้มสุกี้ก็ซื้อสำเร็จจ้ะทุกคนทักทายกันกินข้าวแลงกันจ้าเอาเล็กแบ่ง แมทเอาหมูใส่ครับลูก
Ska vi lägga i det?
เอาไข่ใส่ไป ไข่ใส่ก่อนแล้วก็ใส่หมูใส่อะไรก็ใส่ ไป
Är det mer omkring Matthew?
ช่วยกันร่วมด้วยช่วยกัน นานแล้วไม่ได้กินสุกี้ทุกคน
ครับ
นานมาก
เออ
เอาหมูลงไปครับอ่ะ
เสื้อผ้าลงมา
ครับหมูลงไปลูก
Jag måste lägga hälften. Jag vet inte.
อย่าให้มันเป็นก้อนเด้อ
Jag vet inte.
ไม่ว่าของแมทธิวครับ ต้องขยายออกนิดนึง
Okej, lägg i bror så gör jag så här.
Ska jag lägga i allt?
Nej.
อเล็ก försiktig ikke så nära henne ใส่ไปเลยครับ
Jag vill göra en till bror. Eller?
Oj, det kan gå. Måste filma.
Så där kan man också.
ไม่ต้องไปทำมันอเล็กอันนั้นวางเดี๋ยวมันก็นี่เองไม่ได้ใส่ผักนะครับตอนนี้ใส่ <laughs> แค่เนื้ออายองเอาผักใส่ลูก ใส่แค่เนื้อก็เต็มแล้วฮะ
Hur fixa salladen? Det där skulle jag fixa.
อ้ายหักมันหน่อยสลัดนะ เห็นแม่หั่นอย่างนั้นก็เอาใส่อย่างนั้นเลยเนาะ ซอนรีไว ลองซอนนะ
Nej. Det är inte så här. Så här.
โอเคเดี๋ยวโอเค
Det är okej, vi ska inte ha med sallad bror. Det är lång nu.
เดี๋ยวให้หมูเพิ่นใส่ผักก่อนเดี๋ยวจ้ะทุกคนเดี๋ยวก็ปิดฝาจ้ะเดี๋ยวมารอกินกัน
Det.
ไหน
Jo.
เอาติดู ดูฮามีเย็น
Aj!
Kenny.
กินแค่นั้น
Så.
จริง
Jag spiser inte så mycket.
เช็คมันหรือยัง
Ja, bror. Bror.
เอาให้เทเอง เทเองจะรู้ตัวเองว่ากินเท่าไหร่
Den här får så där mycket.
Där är min mat.
อ้าวมีสามอันบ่
Ja, det är så.
วุด
Det där är ju ägg.
เปิดฟ้าหน่อย ลดไฟลงด้วยลูกร้อนมาก ทุกคน น่ากินบ่น่ากินบ่น่ากินบ่ น่ากินนี่หลีอ่ะตักเลยร้อนๆนี่แหละ <laughs> ใครบอกเอาเส้นเยอะน้อง
แมทธิว
บอกเอาห้า
ก่อน
ห้าก้อน
แมทธิวกินเส้นเยอะ กินผักเยอะ
เหรอ
กินซุปเยอะ
กินทุกอย่างเยอะ ทุกคน summer ไม่มีแดดเลยมีฝนทุกวันเลยอ่ะแล้วอากาศหนาวด้วยอ่ะ
Sommaren har varit redan, det är slut.
Nej.
ก็คืออากาศร้อนอากาศร้อนตั้งแต่ไอ อะไรนะอากาศร้อนตั้งแต่ไอ ฤดูใบไม้ผลิอ่ะ ตักเอาเพาะตักเอา
Vad det varma.
ก็ฤดูใบไม้ผลิ วอร์อย่า เดี๋ยวให้นุ่มๆพันตักก่อนจ้ะคอยนั่นเทื่อหลังทุกทีจะเป็นทั้งตากล่องเป็นทั้งผู้เฮ็ดเป็นทั้งผู้ซอยเป็นสุยางจ้ะ เดี๋ยวให้หมู่เพิ่นตักก่อนจ้ะ
Taน้ำซุป
ต้มหม้อที่สองแล้วนะทุกคน ตะกี้คือตักหมดแล้ว กินเลย อร่อยบอ
Ja. Nej,
เดี๋ยวค่อยใส่เส้นอันนี้หม้อที่สองเดี๋ยวค่อยใส่เส้นต้มไปก่อน ทุกคนกินซุกี้ด้วยกันจ้า ตะกี้เราใส่ผักน้อยไปหน่อยมีแต่เนื้อ
Det var vi.
Mm, det var du.
Va?
Det var du som köpte.
Här,
กินครับ
vi gör det vi gör, det gör vi tillsammans. Okej, bror, vad tar jag först?
อร่อยไหมเผ็ด ไหม
Jag kommer ta nudlar. Nej, jag kommer ta soppa.
Soppa. Då måste jag också ta soppa.
Jag tänkte först att det här var skaldjur först, tills det var kött.
วะ
Jag trodde det var skaldjur först när jag såg det var.
อ๋อ เดอะบอลนะ
Det var gott.
Ja, men när det låg här som bara fryst.
Det var gott.
อืม
อืม
อร่อย
น้ำซุป อืม ปาติโท
น้ำซุปปฏิโทโอโหแซ่บบ่
อืม
โอ้หมูอร่อยหมูนุ่ม
หมูนุ่มเหรอ
ไม่มักเม็ดแป๊บเดียวทุกคน
อืม
มากับซอสหอย ซอส ขาว แล้วก็
ซีอิ๊วขาวครับ
ซีอิ๊วขาวแล้วก็ little bit น้ำมันพืช
ใช่
Och jävlar vad sallad här.
อืม
เสียง <laughs> รถไอติม
แน่ เมื่อวานอะไรอยากไปซื้อไอติม
อือฮึ
ไปเลยน้อง
แล้วก็น้องบอกไม่ไป
อืม สรุปไม่มีใครไป
อืม Ja.
ไม่เป็นไร
fyra halvår. Mm.
มันไม่เป็นไรมันคือความสุข
ความสุข
อืม
ครับ แล้วก็น้องไม่ไป ก็ผมเสียดายเมื่อคืน
เชื่อได้
เสียดาย
ไม่เชื่อ
เสียใจ
เราเสียใจ
สิ่งที่เราชอบบางทีมันต้องแลกด้วยเงินครับทุกอย่างมันแลกด้วยเงินหมดครับ ใช่ไหม
อืม
เอาไม่ต้องเก็บอยู่คือบ่ใส่
<laughs>
Så kolla mamma och pappa liksom. Sätter ihop det som spel.
ไม่ต้องจับสูงขนาดนี้ครับจับลงมาครึ่งครึ่งหนึ่ง
Ja.
Och sen bara slappnar du av bro.
Jag vet hur man äter med pinnar.
Ja, men du någon gång brukar du hålla så här. Så du bara slappna av.
Du är inte bra på att äta med pinnar.
Jag kan äta med pinnar, mamma. Har du sett mina sushi skills? When I eat sushi, oh, fy man. Mhm.
อุณหภูมิลดลงอากาศกลับมาหนาวอ่ะทุกคน
ครับ
จริงๆหน้านี้ต้องเป็นหน้า ฤดูใบไม้ผลิ
ลูกชิ้น โอ้โห
ลดไฟลงหน่อยครับ
Oj.
อร่อยใช้ได้
ครับ
น้ำจิ้มก็อร่อยใช้ได้
Jag orkar inte äta med pinnar. Jag äter med gaffel.
ไม่เป็นไรครับ
ผักชิ้นใหญ่
แม่เอาล้างนะล้างทั้งไอ้แกะล้างแล้วผักกาดขาวอ่ะ แล้วลืมหั่น
แบบเหนื่อย
Nej, tappa. Nej, det.
แม่ชอบกระหล่ำ หัวอ่อนมาก น่าจะมีขายทั้งปีนะไม่มี เนี่ยนะไอ้
กะหล่ำ
Sommerkål
อืม
ยาแชมพูกด
Ja.
แต่บ่มีทั้งปีทุกคนเออ ทั้งปี
ไม่มีทั้งปี มีแค่ summer
Jag tänker säga tang pi. Jag tänker simma.
Kommer bara 3 månader i hela året. แม่หมักหมูใส่ไข่ด้วยนะหยอง
Mhm. Okej.
เอาน้ำจิ้มอีกไหมเคียบ
รอถ้วยสองครับ
รอถ้วยสองก็เอาน้ำจิ้มอีกได้ครับ เพราะว่ามันหมดแล้วนะครับ
ไม่ใช่ไม่จิ้มมันจะใส่ซุป
เหรอ
Vad svårt det är bro.
Va?
เทใส่ซุปเลยใช่ไหม
Vad?
Jag ska bara.
Vad sa du?
Det är svårt för dig, så jag borta på skon.
Vad är svårt?
Inget.
Nu går du ner i källaren och hämtar resten av köttet som du.
Va?
Hämta resten av köttet i källaren.
Nej.
รถไฟลงมันก็ดับเลยเหรอ
Han stängde av den.
Nej.
ไหน
Den är ju på 75.
Oj, oj, oj. Jag spiser en chili, mamma.
เปิดไฟอ่อนๆไว้ครับ
Oh, oh, oh. Allt var gott, mamma.
อร่อยใช้ได้
Sol, mamma. Ta men så jag är färdig, mamma.
ตักเลย กำลังร้อนๆ
Eller det är fan 19 mast.
ขอแม่ผักนะ ใครจะเอาเนื้อเอาหมูก็เอา แต่ว่าขอแม่ผักนิดนึง
Okej.
Ja, men jag ก็เอาผัก
ยังไม่ได้กินผัก ฮะ
Jagจะเอาผักด้วย กินสองคน
กินสองคน
รู้ว่าอะไรกินหมูเฉย
อะไรกินเส้นนะ อะไรกิน เส้น
Men jag hade ju två bitar sen innan.
อืม
Jag hade det.
ปิดหม้อซะลูก มันร้อนไปเดี๋ยวกินไม่ได้อีก ยองเอาลูกชิ้นกับแม่ไหมสามลูกนี่ ลูกชิ้นหมู
Okej. Ja. Vad mer jag ska ta, mamma?
นี่ไงก็เอาเส้นเอาอะไรผักเผือกเอาไปเลย
Nu kommer han ta med kött.
Nej.
เอาก็เอา ตักเอาให้อิ่ม
ครับ
ต้มสองหม้อนี่แหละ
Jag tar en sallad, mamma. Så.
เอาไม่ได้หมายความว่าไม่กินให้กินเลย พูดถึง
มันเป็นบุฟเฟ่ต์หยอง
Jag kan inte uttala det.
อืม
Frekvens.
Ja. Alltså vad säger du?
Vad sa du nu då?
Jag sa frekvens.
Han sa.
Du har gått ut gymnasiet, sluta. Du behöver inte.
Nu äter jag min mat i fred. Alla månader.
Jag ska begynna andra klassen bara.
เอ้ยร้อนร้อนร้อน
Första dag i andra
ใช่
Hur känns det?
เดี๋ยวแมทธิวก็ได้ขึ้นม.5ครับลูก
Mm.
ได้ขึ้นม.5แล้วก็ใกล้จะจบแล้ว ทำคะแนนดีๆแล้วกันเพราะว่า Alla betyg du ska vidare till universitet. Du husker?
Mm.
För jag ska bli läkare så måste du börja läsa upp det lite.
Plugga litt och så.
If you're gonna be
Läkare.
Men vad vill du bli?
if you're gonna be doctor.
Jag vet inte.
Men har alltså typ någon jag bara, ah, men det här skulle kunna passa mig.
เขา ส่ง ใบเกรดมาให้ยังม.4
Nej.
เขาจะส่งมาใช่ ไหม
Jag vet inte.
Jo, det är vanligt, det sender som Alexander det sender.
Får man betyg alltså? Alltså får man hemskickat?
Ja.
เพราะว่าเขาจะส่งทาง
Fast det tog ganska lång tid.
ไปรษณีย์
Det tog typ en månad innan det kom.
เขาส่ง ปะ
I juli mamma, jag tror.
Juli cirka juli
Mm.
อ๋อ
Ja, jag vill inte ha dem.
Mamma vill se dem.
Var det dålig eller?
Ja.
Men bror, det går bra.
Är det kjempedårlig eller?
Ja.
Va?
Fick du F eller?
Nej men, nej han fick inte ens.
Nej, nej, nej.
Mm.
Det är godkänt. Ja, ja.
Jag vet inte ifrån. Nej, jag skojar.
Ja, det er godkjent, men jeg mener godkjent, hvilken godkjent? A, B, C, D,
Nej.
E.
Ja.
Jeg også godkjent, ja, men jeg mener at fikk du E godkjent hele fag, eller A, B, C, D og sånn? Du usikker? โอ้ยเนาะถามยังกับบ่หูเรื่อง
Har du många E? Nej.
Jo, tror jag. Jag tror det.
Mm.
Kanske gått till sommarskolan.
Men om du tänker typ sociolog.
เกรดจะมาช่วง
Agronom.
น่าจะเดือนหน้า
Karakada.
Men sociolog, ska man inte prata med andra människor då? Ska han göra det?
Okej, nej, jag vet inte.
Här nere.
เกรดน่าจะมาช่วงกรกฎา
Men sådana där som, vad heter gravemma?
แต่อเล็กได้แล้วใช่ไหม
Ja.
เล็กได้แล้ว
Vad heter gravemma?
กล่าวว่าอะไรอะ
Grave med spade.
Gräva.
Grave?
Nej, gräva heter det.
På norsk?
Ja, men okej, norsk.
พน
Men
Ja.
Men herregud.
เหมือนขุดเหมือนนี่
ขุด
อะไรอะ
หาก้อนหิน
ขุดหาก้อนหิน
och så หาขา sån ben, mamma, skelett. Det finns någon som jobbar sånn, mamma.
Arkeolog.
Ja.
Ja, ja.
เอ้ย
Vill du bli det? Det är ganska intressant faktiskt.
Arkeolog?
Ja men typ, nej men de som letar efter typ dinosaurieben eller gamla stenar.
อเล็กหมายถึงว่า
Nej.
Nej.
Eller det beror på hur mycket får man betalt.
Jag vet. Bror, du måste något du gillar också.
คน
De jobbar ju för gratis.
Nej.
De tycker det är kul.
Nej, nej, nej.
ทุกคนคนที่หาไดโนเสาร์ทุกคน
คนที่หาไดโนเสาร์
ครับ
<laughs> ให้น้องทำงานแบบนั้นเหรอ
ครับ
<laughs> เป็นตำรวจดีกว่า
And when they find
เออใช่
Ja, det är det.
when they find bones, they come like this for 3 weeks because they have to do with brush. Nothing because they don't want to destroy it. Take long, long time.
คือถ้าแมทธิวไม่โดนซื้อตัวเข้า ทีมฟุตบอลน่ะ เออไปสอบไปเรียนไอ้ตำรวจดีกว่าครับ
ครับ
เหมาะกับแมทธิว
โอ้du kan bli som alltså mordutredare. Det är fett coolt, det skulle jag kunnat typ
อ่า
Mm.
แต่ว่าที่แ
Deมีไอเดียให้น้อง
ม่บอกว่าตำรวจนะแมทธิวเขาเห็นด้วยตั้งนานแล้วถ้าแมทธิวไม่ได้แบบว่าไปเล่นฟุตบอลน่ะ พวกสารคดีอันนี้แมทธิวเขาไม่ได้ชอบครับ
ใช่ อือหือ
พวกไปขุดหาซาก ไอ ชิ้นส่วนต่างๆไดโนเสาร์เหมือนอเล็กว่าน่ะน้องไม่ได้ชอบครับ
Nej, jag vet inte.
<laughs>
The only thing that you know he want to do is play football.
Yeah.
ใช่ Jeg snakker om hvis han er ikke å få noen kjøpe han i team.
Ja.
Da han må tenke hva han skal leve med. อ่ะ
Tack fortfarande.
Och så långt inte tänka. Det är det problemet. Han bara tänker fotboll.
ใช่ไหมที่แม่พูดใช่ไหม
Mm.
เราต้องคิดว่า ถ้าไม่มีใครซื้อตัวเราอ่ะเราไม่เก่งพอเอาง่ายๆถ้าเรา
Mm.
Eller så kan du vara.
ไม่เก่งพอที่เขาจะซื้อเราเข้าทีมอ่ะ
Mm.
มันต้องหาอะไรทำอะครับ
Annars behöver du inte jobba, men du kan vara testpatient hos mig om jag tillverkar nytt läkemedel. Nej, för du får pengar av det.
Nej. Hur mycket får jag?
Jag vet inte, men jag tror du får bra summa pengar. เล่นใช่ไหม
ยังไม่กินหมดเลย
<laughs> นั่งคนเดียว
กินก่อน เหลือเยอะมาก ปฏิโถ
เรากินหมดแล้วเหลือแต่ซุป
Är det bara?
ครับ Men drick lite soppa då, bro.
Va?
Drick lite soppa.
Nej.
Men va?
Ja, men så
Sluta dina ögon. ทุกคนมันอร่อยมากใช่ไหมครับ
อืม
อร่อยมาก
นี่
ครับ ก็เหมือนเดิมทุกคนจะล้างจานเก็บจานเช็ดโต๊ะเก็บโต๊ะพักผ่อน น้องจะทำอะไร พักผ่อน ครับ ก็วันนี้พอแค่นี้ครับวันนี้ไปก่อนครับขอบคุณทุกคนครับสวัสดีครับบ๊ายบาย